ใครๆก็อยากยื่นรอบพอร์ตถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพอร์ตที่ดีเนี่ยควรมีอะไรบ้าง และต้องทำพอร์ตแบบไหนถึงจะโดนใจคณะกรรมการ ทุกกลุ่มคณะเลยนะครับที่พี่โค้ชจะมาแนะนำกิจกรรมแบบเน้นๆเลย และผลงานที่โดดเด่นโดนตาคณะกรรมการแน่นอนครับเหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังอยู่ม สี่ และม ห้า นะครับรวมถึงพี่โค้ชจะมาบอกด้วยนะครับว่าผลงานหรือกิจกรรมแบบไหนเนี่ยที่ไม่ควรเอามาใส่พอร์ต วันนี้นะครับพี่โค้ชจะพามาวางแผนการทำพอร์ตแล้วมาเก็บผลงานล่วงหน้ากันดีกว่าครับ สวัสดีครับ นี่โค้ชเอง อี พี นี้มาพบกับโค้ชพี่บัสนะครับผม ใครๆก็อยากยื่นรอบพอร์ตถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพอร์ตที่ดีเนี่ยควรมีอะไรบ้าง และต้องทำพอร์ตแบบไหนถึงจะโดนใจคณะกรรมการ วันนี้นะครับพี่โค้ชจะพามาวางแผนการทำพอร์ตแล้วมาเก็บผลงานล่วงหน้ากันดีกว่าครับพี่ขออธิบายการพิจารณารอบพอร์ตกันก่อนนะครับว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาคิดจากส่วนใดบ้างกรรมการเขาจะดูจากตัวพอร์ตของน้องนะครับว่ามีผลงานอะไรบ้าง เคยแข่งทักษะอะไรมาบ้าง และแข่งเนี่ยแข่งในระดับไหน ผลการทดสอบคะแนนต่างๆนะครับอย่างเช่นคะแนนภาษาอังกฤษ การทดสอบคะแนนภาษาจีน อย่างเช่น เอช เอส เค เป็นต้นครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากการสัมภาษณ์ด้วยนะครับพี่โค้ชจึงชวนน้องมาวางแผนเก็บคะแนนจากกิจกรรมและเกียรติบัตรครับว่าต้องเก็บอะไรกันบ้างทุกกลุ่มคณะเลยนะครับที่พี่โค้ชจะมาแนะนำกิจกรรมแบบเน้นๆเลย และผลงานที่โดดเด่นโดนตาคณะกรรมการแน่นอนครับเหมาะสำหรับน้องๆที่กำลังอยู่ม สี่ และม ห้า นะครับซึ่งน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มเก็บผลงานหรือไปค่ายกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับพี่โค้ชแนะนำนะครับว่าให้เตรียมตัวอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสอง ปีครับรวมถึงพี่โค้ชจะมาบอกด้วยนะครับว่าผลงานหรือกิจกรรมแบบไหนเนี่ยที่ไม่ควรเอามาใส่พอร์ต มาเริ่มกันที่กลุ่มแพทย์ก่อนเลยนะครับ แพทย์ ทันตะ สัตวะ เภสัชเนี่ยจะเป็นพอร์ตที่เน้นวิชาการนิดนึงนะครับ หนึ่ง ผลงานสายวิชาการนะครับ น้องๆควรจะมีผลงานสายวิชาการอย่างเช่น การตอบคำถามวิทยาศาสตร์ คณิต ฟิสิกส์ เคมีชีวะ จะเป็นการแข่งในโรงเรียนหรือจะเป็นการแข่งระดับเขตก็ได้นะครับ อันต่อมานะครับที่พี่โค้ชแนะนำก็คือพวกค่ายสสวท หรือค่ายสวน อันนี้พี่โค้ชแนะนำว่าให้ได้ค่ายสองขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ถึงค่ายสอง มีแค่ค่ายหนึ่ง สามารถใส่พอร์ตได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่านค่ายสองเนี่ยจะมีโอกาสสูงมากกว่าครับสองนะครับ พวกค่าย soft skill ต่างๆ อย่างเช่นค่ายพัฒนาตัวเอง การสื่อสารเบื้องต้นหรือหลักจิตวิทยาทั่วไปนะครับสามนะครับ การฝึกงานจะเป็นการฝึกงานจากโรงพยาบาลหรือคลินิกก็ได้ แต่ต้องมีใบรับรองการฝึกงานให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะถ่ายรูปไว้ด้วยก็ได้นะครับ สำหรับพอร์ตสายแพทย์ทันตะนะครับ อาจจะต้องมีคะแนน ไอ เอล ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะยื่นแพทย์หรือทันตะเนี่ยคะแนนต้องได้อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ขึ้นไป แต่สำหรับถ้าน้องๆคนไหนจะยื่นจุฬานะครับ ต้องได้ เจ็ด ขึ้นไปนะครับ กลุ่มต่อมานะครับก็คือวิศวะนั่นเองนะครับ ผลงานด้านวิชาการจะเป็นการตอบคำถามคณิตหรือฟิสิกส์อันนี้จะดีมากๆเลยนะครับระดับโรงเรียนก็ได้หรือว่าระดับจังหวัดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นผลงานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมการผลิตหุ่นยนต์นวัตกรรมต่างๆใส่ได้ครับสองนะครับค่ายคณะที่อยากจะเข้าอย่างเช่นค่ายวิศวะค่ายประดิษฐ์หุ่นยนต์ต่างๆหรือน้องๆคนไหนนะครับเคยทำโครงงานโครงการที่เกี่ยวกับทางด้านวิศวะเนี่ยเราก็สามารถเอามาใส่พอร์ตได้เหมือนกันนะครับต่อมาไปกันที่กลุ่มของสถาปัตย์นะครับซึ่งพอร์ตของสถาปัตย์เนี่ยเขาก็จะเน้นผลงานเป็นหลักอย่างเช่นการออกแบบเส้นสถาปัตย์การออกแบบโลโก้ออกแบบฟอนต์ต่างๆหรือการสเก็ตภาพแล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ด้วยนะครับซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจการที่เราออกแบบเนี่ยมาจากไหนเรามีใครเป็นแรงบันดาลใจหรือบางทีเนี่ยคณะกรรมการเขาอาจจะให้เราวาดโชว์ตรงนั้นเลยก็มีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจจะยื่นพอร์ตสถาปัตย์เนี่ยพี่โค้ชแนะนำว่าให้เก็บผลงานเตรียมตัวรอบพอร์ตให้ดีๆเพราะว่ารอบอื่นของสถาปัตย์เนี่ยรับน้อยมากๆเลยครับ ต่อมานะครับมากันที่กลุ่มสายวิทย์สุขภาพนะครับสหเวชเทคนิคการแพทย์และพยาบาลครับ หนึ่ง การแข่งขันทางวิชาการนะครับจะเป็นการตอบคำถามวิทยาศาสตร์ระดับโรงเรียนหรือว่าระดับจังหวัดก็ได้หรือน้องๆคนไหนที่มีงานประกวดหรืองานวิจัยต่างๆนะครับเราก็สามารถเอามาใส่ได้ครับสองนะครับการฝึกงานนะครับแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยไปฝึกงานที่โรงพยาบาลหรือว่าจะเป็นจิตอาสาดูแลคนไข้ตามโรงพยาบาลก็ได้ครับสามนะครับค่ายของคณะที่น้องอยากจะเข้านะครับอย่างเช่นห้องเรียนจำลองเทคนิคการแพทย์หรือว่าค่ายวิทย์สุขภาพต่างๆครับและสุดท้ายนะครับมาต่อกันที่ฝั่งศิลป์กันบ้างนะครับฝั่งศิลป์นะครับจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มศิลป์นิเทศศิลป์ภาษาศิลป์บัญชีบริหารครับกลุ่มแรกนะครับศิลป์นิเทศนะครับผลงานที่น้องๆควรจะมีนะครับอย่างเช่นงานประกวดงานแสดงต่างๆงานศิลปะหัตถกรรมจะเป็นระดับเขตหรือระดับจังหวัดก็ได้ครับการทำภาพยนตร์สั้นนะครับการแสดงต่างๆหรือว่าน้องๆมีผลงานอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker อันนี้ก็มาใส่พอร์ตได้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับแนะนำว่าให้น้องเนี่ยเก็บผลงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่น้องจะยื่นด้วยนะครับวารสารก็เหมือนกันนะครับเราอาจจะนำเพจความรู้รีวิวอย่างแอปรีวิวยอดฮิตนะครับอย่างเช่นเลมอนถ้าน้องคนไหนมีผลงานส่วนนี้นะครับเอามาใส่พอร์ตก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับน้องสายภาษานะครับพี่โค้ชแนะนำการแข่งขันวิชาการเนี่ยจะเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับภาษาก็ได้หรือว่าจะเป็นผลคะแนนสอบภาษาที่สามก็ได้นะครับสองนะครับค่าย soft skill จะเป็นทักษะการสื่อสารหรือจิตวิทยาในการพูดก็ได้ครับสามนะครับการฝึกงานน้องๆอาจจะลองทำเป็นไกด์ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้ข้อมูลความรู้กับชาวต่างชาติได้ครับต่อมานะครับกิจกรรมจิตอาสาหรือจะเป็นกิจกรรมที่ทำในโรงเรียนก็ได้นะครับการประกวดสุนทรพจน์การโต้วาทีหรือจะเป็นดีเจในโรงเรียนหรือการอ่านหนังสือให้คนตาบอดครับ และสุดท้ายนะครับสายศิลป์บริหารศิลป์บัญชีนะครับกิจกรรมทางวิชาการนะครับพี่โค้ชแนะนำว่าจะเป็นการประกวดแผนธุรกิจหรือจะเป็นการแข่งขันคณิตหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับสองนะครับค่าย soft skill จะเป็นทักษะการบริหารการตลาดหรือจะเป็นทักษะภาษาอังกฤษก็ได้ครับสามนะครับการฝึกงานนะครับน้องๆอาจจะลงเรียนคอร์สที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับการบริหารก็ได้แต่ว่าต้องมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับสี่ กิจกรรมจิตอาสาหรือกิจกรรมที่น้องๆทำในโรงเรียน น้องๆอาจจะเป็นฝ่ายดูแลกีฬาสี หรืออาจจะเป็นเหรัญญิกก็ได้ครับ และสุดท้ายนะครับค่ายของคณะที่น้องอยากจะเข้านะครับ อย่างเช่น ค่าย Accounting ค่าย Upskill นักการตลาด หรือค่ายบริหารเบื้องต้นก็ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในแต่ละกลุ่มคณะที่พี่โค้ชแนะนำไปนะครับ และสุดท้ายนะครับพี่โค้ชแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยดูค่ายที่เราได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นค่ายออนไลน์เนี่ยอันนี้พี่โค้ชก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าค่ายออนไลน์ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูง และน้องๆเนี่ยก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริงทำให้กรรมการอาจจะไม่ดูผลงานในส่วนนี้ของน้องๆนะครับแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆอยู่ในการดูแลของ U Passion เนี่ยพี่โค้ชก็จะมีการส่งค่ายเพื่อให้น้องๆได้เลือกไป ซึ่งพี่โค้ชนะครับก็คัดมาแล้วว่าเป็นประโยชน์กับน้องๆแน่นอนครับ ถ้าน้องๆ หรือผู้ปกครองท่านไหนมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับน้องๆ คนไหนที่ชื่นชอบ อี พี นี้นะครับ พี่โค้ชฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง U Passion Group และสามารถติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ U Passion Online ได้ตามด้านข้างนี้เลย ครั้งหน้าพี่โค้ชจะมีข้อมูลอะไรมาบอกน้องๆกันอีก อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้โค้ชพี่บัสขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ปวดหัวไหมกับการเตรียมสอบเข้ามหาลัย เรียนที่ U Passion มีโค้ชส่วนตัวมืออาชีพ วางแผนการเรียนการสอบแนะนำให้หมด ไม่ต้องกังวล ราคานี้ชำระครั้งเดียวจนสอบติด รุ่นพี่สอบติดร้อยเปอร์เซ็นต์สมัครเลย